Aggressive? Are you injured? Do you need assistance? If the answer to all of these questions
มูน มูน
อี
มูน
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 ซัน
ทำไม
แล้วไอ้พวกขึ้นเป็นก็ไปเลยนะไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งกระโดดมาตรงนี้ตรงนี้ให้มันให้มันใกล้ๆเนี่ย
Nope.
กระโดดดิกดกระโดด
หรือว่า
แล้ว
ไม่ยอมกระโดดให้
เกมนี้ยากจังวะ
Nope.
โอ้ย
ทำไมเป็นอย่างนั้น โทษ
มันกระโดดไม่ได้ ไอ้กีดลาก่อนโอ้ยมันไม่ได้
Nope.
เฮ้ยได้แล้วไอ้เหี้ยได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
เมื่อกี้มันไม่ได้
มันโดดได้ไอ้เหี้ย
โดดกันไม่ได้
แล้วกลับ
เออตั้งนานเมื่อกี้
เอ้า มันกระโดดตั้งนานกระโดดกลับไอ้เหี้ย
เอ้า
กลับ
ครบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราจะต้องกลับแล้วน้ำท่วม
อ้าว
อ้าว
เอ้าไม่ไม่
น้ำท่วมไปกันเลย
เฮ้ย
น้
บาป
อ้าว
อ้าวไอ้พวกเหี้ย
โอ้
ำคุยกันเสร็จยัง
เฮ้ยเดี๋ยวขอตีมันเฮ้ยอย่าอย่าไปเหยียบมัน
โอเค ตี
โอเค
อ๋ออุ้ย
อุ้ย
ตัวเบลอเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ไปไหนไปไหน
ต้นน้ำ
เฮ้ยคอยเฮดชิบหายแล้วชิบหายแล้วคอยเฮด
เฮ้ยเฮ้ยแต่ละกัน
กิ่งเหรอ
ยังอยู่
กิ่ง
โอ้ยอีกสองตัวนี้นะ
กิ่ง กิ่ง
ไหนอยู่ไหนด้วยน้
กิ่ง
ำอยู่ไหน เรียบร้อย
เดินมา
เสียงอะไรอ่ะ
Hello there.
กิ่ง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 เอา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 
ต้นน้ำเกาะ
เกาะยังไงเกาะได้ด้วยเหรอ ฮัลโหลไปนอนแล้วนะ ฮัลโหล กดเข้าไปตายแล้วเชื่อปะ
แกเป็นใคร
กิ่งกิ่งกิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
Hello there.
กิ่งวิ่ง
ต้นน้ำไม่วิ่งต้นน้ำบิน
กิ่งบินบินไป ไม่ได้
บิน
จริง
บิน
เรียกเข้ามา
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
จะเดินไม่วิ่งบิน
เหนื่อย แล้วเพื่อนคนอื่นล่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยปูยังอยู่ อุ้ยมาแต่แว่นตัวละหนอุ้ยอุ้ย
โอเควิ่งแล้วกันวิ่งวิ่ง
ขอบคุณมาตนาที่พากูกลับบ้าน
ได้ผ่านคนด้วยได้ไอ้เหี้ย
กัน อยู่ไหน
ปิดประตูไปปิดประตูไปปิดประตู
ได้ยินได้ยินเหมือนกูใช่ไหม
เด็กบินเหี้ย
อย่าอย่า
เหี้ยบินก็ไม่เป็นจะบินเนี่ย
อย่า หมุนดูดึงมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย หมาเหี้ย หมามาแล้ว ไปไหนวะมองไม่เห็นแล้ว
มันหลบหลีกมันหลบหลีก
ดูมันบินเนี่ยฮะ